พี่จ้าน้อง ทวิน จะคอยจนชั่วชีวิตตราบชั่วฟ้าดิน น้องลืมไหม น้อง จบไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขออภัยด้วยนะครับร้องผิดผิดถูกนะครับ
เพราะว่าไม่ได้ร้องมานาน
ผมมนต์ศรีคำสร้อยนะครับไม่ได้เคยได้ร้อง มนต์ศรีคำสร้อยนะครับยังไม่ได้ร้องครั้งแรกในชีวิตนะครับที่มาที่นี่นะครับที่วัดทับกระดานนะครับดีใจครั้งแรกปีแรกด้วยที่มา
ครับ ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกเลย โอ้ปีแรกปีแรก
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มา ให้ กำลังใจศิลปินหลายๆท่านวันนี้นะครับผมมนต์ศรีคำสร้อยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับจบแล้วใช่ไหม
นะ ยังครับ
เอายังอีกใช่ไหมครับ
นะฮะ
ก็ ศิลปิน งานครบรอบ30 ปี รำลึก นักร้องลูกทุ่งพี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับผมราชินีลูกทุ่งนะครับ
ราชินี
ผมมนต์ศรีคำสร้อยนะครับ มาฟังเพลงอีกเพลงหนึ่งใช่ไหม
อีกเพลงหนึ่ง
อันนี้เป็นเพลงของใคร
ของอะไรยิ่งยงยอดบัวงามฮะ
จะ บอกไว้ตัวที
ถามได้เพลงไทยตัวเองร้องอยู่ได้ มาเลยครับ เอา
จดหมายผิดซ่องมาดิ
จดหมายปิดซ่องใช่ป่ะ
เพื่อนบอกว่าให้ลองอีกเพลงหนึ่งว่าสั่นก็จดหมายผิดซ่องต้อง ฟังออกอยู่แล้วเนาะภาษาอีสานเนาะเขาแม่ว่าเต็มที่พุ่งบอกกะ อะไรนะเมื่อกี้เรียกอะไรนะ